ถ้าฉันนั้นเป็นเหมือนเส้นตรง เธอก็คงเป็นเหมือนวงกลม ที่เรานั้นมันไม่เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะมองยังไง ถ้าฉันนั้นเป็นเจ้าหมาตัวหนึ่ง และเธอคงเป็นเจ้าแมวตัวหนึ่ง ที่เรานั้นมันไม่เข้ากันเลย ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็มีบางครั้งที่ตัวฉันก็หนักใจ และก็มีบางครั้งที่ฉันนั้นไม่เข้าใจ ว่าทำไมทำไมทำไม ถึงยังต้องอยู่กับคนแบบเธอแต่ไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ดีกับหัวใจไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ดีไม่เหมือนใครเพราะคำว่าความรักนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าใจ เหตุผลอะไรก็คงไม่สำคัญไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ดีกับหัวใจไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ยังดีด้วยซ้ำไปเพราะคำว่าความรักนั้นไม่แค่เราที่เข้าใจ เหตุผลอะไรก็คงไม่สำคัญแค่เรารักกัน ก็พอละ ก็พอไหม
อ๋อตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยจะเหมือนกันสักวันฉันอาบแดดตลอดเวลาแต่เธอจะอาบแต่แสงพระจันทร์ฉันฟังเพลงจังหวะเร็วแต่เธอไม่อินเธอฟังไม่ทันฉันชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเธออ่านสัจจนิยมมหัศจรรย์แต่ความสัมพันธ์ของเราหายากเหมือนชอกระเชอไหนวะบางทีก็แสบแต่ว่ามันดีเหมือนแผลที่โดนทิ้งเจอในทุกๆวันเวลาที่ฉันเฝ้ารอคืออยู่กับเธอฉันนับเวลาเป็นวินาทีอีกนานเท่าไหร่ฉันจะได้เจอเพราะความต่างในบางจังหวะเราเลยทะเลาะเป็นวงกลมบางทีมันแปลไม่ออกเธอไม่มีพจนานุกรมเหมือนค่าพายไม่ลงตัวเต็มไปด้วยจุดทศนิยมยิ่งไม่เข้าใจยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งน่ารักฉันจะเป็นลม
ก็มีบางครั้งที่ตัวฉันก็หนักใจ แล้วก็มีบางครั้งที่ฉันนั้นไม่เข้าใจ ว่าทำไมทำไมทำไม ที่ยังต้องอยู่กับคนแบบเธอแต่ไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ดีกับหัวใจไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ดีไม่เหมือนใครเพราะคำว่าความรักนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าใจ เหตุผลอะไรก็คงไม่สำคัญไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ดีกับหัวใจไม่เข้ากันแบบนี้มันก็ยังดีด้วยซ้ำไปเพราะคำว่าความรักนั้นไม่แค่เราที่เข้าใจ เหตุผลอะไรก็คงไม่สำคัญแค่เรารักกัน ก็พอละ ก็พอละ
EFM เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะดีเจอ้อมค่ะ คุณกวงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าดิฉันชื่ออ้อมออกเสียงชัดใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ใส่สองชั้นนะคะ เราไม่เหลือชั้นเดียวแล้ววันนี้
ครับ
เอ่อเพราะว่ารายชื่อก็ขึ้นเรื่อยๆ รายชื่อที่รู้จักก็จำนวนหนึ่งแต่ว่ารายชื่อเอ่อจำนวนตัวบุคคลที่เราไม่รู้จักอีกเพียบใช่ไหมคุณกวง
ครับ
สำหรับคนที่วันนี้ติดเชื้อนะคะ ต้องบอกว่าและสิ่งหนึ่งที่ต้องแนะนำตัวว่าดิฉันชื่อดีเจอ้อมเพราะว่าบางคนอาจจะฟังไม่ชัด
อือฮึ
หรือเผลอพูดผิดอ่ะเราเวลาคนทักชื่อเราผิดเราโกรธไม่ได้ใช่ไหมกวง
ครับ
บางคนเขาไม่รู้จริง ๆถูกป่ะ
จริง
ก็มีนะ วันนี้มีคนเอาของมารุ่นน้องเอาของมาวางให้ นี่ถ้าไม่รู้ตัวว่าชื่ออ้อมเนี่ยนึกว่าชื่ออ้วม
อืม
ออ่างมันเขียนเหมือนกันมันจะเป็นเถือกไปทางวอแหวน หรือว่าไปวันนี้ไปข้างนอกไปแป๊บหนึ่งพนักงานเขาก็เรียกคุณอ้อม คุณอ้อมสักพักเผื่อเรียกคุณอ้วก
<chuckles>
<laughs> คือถ้าบางคนอาจจะโกรธป่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาตีความอ้วกเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อือ ๆ
เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ฟังเราเล่าให้ฟังไม่ได้แปลว่าเราเป็นเพื่อนเล่นกันแล้วจะส่งมาเรียกอ้อมแบบนั้นนะเพราะเคยมีคนแบบว่าถือวิสาสะ
อืม
เล่นเป็นเพื่อนใช่
อืม
มันก็ไม่ได้อ่ะถูกป่ะของแบบนี้เวลาที่เราเล่นกันไม่ได้แปลเล่าให้กันฟังไม่ได้เท่ากับ
อืม ครับ
จะยินยอมป่ะ
อือ ๆ
เป็นการเล่าว่าเจออะไรมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนั่นนะคะก็แนะนำตัวกันไป
อืมครับ
เพราะว่าวันก่อนเพิ่งดูไถๆอ่านอะไรดู คุณผู้ฟังเคยเห็นในข่าวไหมคุณคุณกวงเคยเห็นในข่าวไหมหลายๆข่าวพอมีข่าวนู่นนี่นั่นขึ้นมาเป็นคนในแวดวงบันเทิง
ครับ
หลายๆคน ก็จะมีคอมเมนต์บางอันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อข่าวเลย
อืม
ใครอ่ะ ไม่รู้จัก
อืม
ใครอ่ะ มันเป็นใครใช้สรรพนามเรียกเขาแบบ
อืม อือ ๆอืม
มันเป็นใคร ไม่เห็นรู้จัก
อืม
คือเอาจริง ๆ นะ ไม่ต้องรู้จักทุกคนในโลกก็ได้
จริงจริง
แล้วอ้อมก็เชื่อว่าน้องหรือนักแสดงหรือใครตรงนั้นอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ได้คาดหวังให้ทุกคนรู้จักเขา
ครับ
และเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องมาอยู่ในเนื้อข่าวนั้น
อือฮึ
แล้วแต่นานาจิตตังนะคะอ้อมว่ามันไม่ได้มีใครถูกหรือใครผิด แต่สิ่งหนึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่า บางครั้งบางคนตั้งใจที่จะถามเขาหรือเหยียดเขาอะ
อืม
เพื่ออะไร บางคนสมมติว่าอ้อมไปเห็นน้องคนหนึ่งเขาเป็นนักร้องเขาพยายามใช้ช่วงเวลาหลายปีกว่าเขาจะเดินเข้ามาได้
อืม
วันหนึ่งที่เขามีซิงเกิลเป็นของตัวเองในวันเนี้ยมันน่าภูมิใจ
อืม อือฮึ
แต่สิ่งที่คนเข้าไปคอมเมนต์จากบุคลิกภายนอกเขาคือเขาเป็นคนแบบเด็กผู้ชาย
ครับ
อาจจะอ้วนนิดนึง
อือฮึ
เราบอกเราพูดได้นี่ความอ้วนไม่ใช่เรื่องผิด
ได้ อือฮึ
และอาจจะมีเคราเพราะฉะนั้นบุคลิกอาจจะมีความคล้ายกับใครหลาย ๆ คนในวงการบันเทิงที่เป็นนักร้อง
ครับ
คือใหม่ๆอ่ะเข้าใจผิดอ้อมว่าเจ้าตัวเขาเขาก็รับได้นะ ถูกปะ
ครับ
ถ้าเราทักด้วยการเข้าใจผิดแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเข้าไปแล้วมันมี attitude ประมาณว่าตั้งใจเพื่อที่จะไปเรียกชื่อคนอื่นใส่เขาอะ
อือฮึ
เอาว่านั้นไม่น่ารักถูกไหมพี่กง
ครับ
คือการที่ตั้งใจเข้าไปไม่ให้เกียรติคนน่ะมันไม่น่ารักเสมอ
อือฮึ
เราถือว่าการเข้าไปตั้งใจไม่ให้เกียรติเลยนะถ้ากวงสมมติอ้อมมีความคล้ายใคร
อืม อือฮึ
แล้วมีคนทักอ้อมว่าอ้อมคล้ายคนเนี้ย
อืม
โดยมีถ้อยคำที่เชิงว่าคล้าย
อือฮึ
อ้อมว่าอ้อมโอเค
อืม
แต่ถ้ามันอ่านแล้วมันรู้สึกว่าเข้ามาเพื่อพุ่งว่าอ้อมคือคนนี้เหรอ
อืม
ว้ายทำเป็นทักอ้อมว่าอ้อมชื่อนู้นน่ะ
อือ ๆ
อ้อมจะรู้สึกเหมือนกันนะ
อืม
คือจะบอกว่าว้ายมีอัตตายังไม่บวชค่ะหมายถึงว่าไม่ได้บวชตลอดชีวิตยังไม่ได้สวัสดีค่ะลาโลกไปแบบอยู่ทางนู้นเพราะฉะนั้นในโลกทางนี้ฉันก็ยังต้องมีอัตตาหลงเหลืออยู่อยู่แล้วป่ะพี่กวง
อืมอือ ครับ
แหม่พระยังอัตตาท่วมเลยบางคนเราก็ว่าไม่ได้ต่างคนต่างต้องฝึกถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นการจงใจอย่าไปว่าเขามีอัตตาถามตัวเองก่อนดีกว่าว่าคุณไปทำให้เขาจงใจทำให้เขาเสียใจหรือเหยียดหยามเขาหรือไม่ให้เกียรติเขาทำไมถูกปะ
อืม อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นข่าวหลายๆข่าวอะแล้วแบบพอเราไม่ถูกใจในเนื้อข่าวแต่เราไม่พูดเรื่องเนื้อข่าวนะไปซัดที่ว่าว้ายใครอะ
อืม
อุ้ยใครอะไม่รู้จักบางทีการที่เราไม่รู้จักเพราะว่าเรามีโลกอยู่โลกหนึ่ง
อืม
แต่อีกโลกหนึ่งเขาอาจจะเป็นที่รู้จักที่แบบดังมากก็ได้ไงเราไม่รู้จักโลกนั้น
อืม
เราไม่ได้ผิดแต่เราเปิดใจรับโลกนั้นด้วย
อือฮึ
ถูกไหมคะ
ครับ
เราต้องเปิดใจซึ่งกันและกันแล้วถ้าเป็นไปได้อะเราไปถ้าคอมเมนต์ในเนื้อข่าวอ้อมว่าโอเค
อืม
แต่การคอมเมนต์แบบประเภทเหยียดว่าเธอเป็นใครฉันไม่รู้เนี่ย
อืม
บางทีมันสะท้อนคนคอมเมนต์นะ
อืม จริง ๆ
มันสะท้อนคนคอมเมนต์นะว่าพี่ไม่ภูมิใจตัวเองใช่ไหม
อืม
หรือพี่อยากให้คนรู้จักพี่หรือพี่อยากเด่น
อืม
พี่ต้องการพื้นที่ใช่ไหมพี่ถึงเที่ยวไปถามว่าเขาเป็นใครน่ะ
อือ ๆ
ถูกปะมันสะท้อนเราว่าเราทุกข์นะเราถึงไปตามถามว่าเขาเป็นใครเพราะว่าหลายครั้งถ้าเราไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครก็ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรเลย
ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร
ถูกไหม
อืม
คือถ้าไม่รู้จักก็อยู่เฉยๆไม่ต้องไปคอมเมนต์ว่าเขาเป็นใคร
อืม
เพราะว่าตอนคุณคอมเมนต์ไปก็ไม่มีใครรู้จักคุณแต่คำพูดของคุณมันสะเทือนคนอื่นใช่ปะ
อืม ครับ
เราฝึกการสะเทือนคนอื่นกันไหมอะใช่ปะ
อืม
นะคะก็บางทีเห็นข่าวแล้วบางทีนั่งดูคอมเมนต์ไม่ได้มีอะไรหรอกดูว่าโอ้โหทำไมโหดกันจังทุกวันนี้ต้องด้อยค่าคนต้องแบบว่าอืมใจเย็นๆนะคะโดยเฉพาะในยุคนี้นะที่มันพร้อมส่งข้อความที่จะแบบทำให้คนเราจิตตกได้ง่ายอย่าบอกว่าคนนั้นคนนี้เขาเปิดพับลิกมามีสิทธิ์ที่จะต้องรับอ้อมว่าคนทุกคนมีสิทธิ์รับฟังความคิดเห็นค่ะแต่คนทุกคนก็ไม่จำเป็นและไม่ควรมีใครมีสิทธิ์ไม่ได้ถูกการให้เกียรตินะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย ใหม่ชิคาบูม ไก่ทอดอร่อย ต้องที่ร้าน The Pizza Company และ บี เอส เอ็ม อี คิว ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
คืนนี้วันพุธใช่ไหมพี่กวง พุทธทอล์กพุทโธกับชาวพุทโธเรียน สอง ชั่วโมงและ สาม ดีเจของเราเผือกหอมแล้วก็เติ้ลนะคะ กับใหม่ชิคอบูมไก่ทอดอร่อยต้องที่ร้าน The Pizza Company บี เอส เอ็ม อี คิว ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
อย่าลืมนะคะ วันอังคารพุธพฤหัสนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะเจอกันไม่ได้ครบทีม แต่แน่นอนเพลงแดนซ์ให้คุณได้ขยับตัวไปด้วยกันกับเรายังมีอยู่ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มกับอีโรบิกค่ะ
อีโรบิก แดนซ์เพลิน burn แคล